พวกเขาเจ้าไล่หนี บ่ฮื้ออยู่ในบ้าน กินส้มตำปลาห่ามันเหม็นอี้ จะหื้อเยียะจะใดดี ก็ขึ้นไปอยู่เก๊าไม้แล้วเจ้า จะมีตี้อยู่ เยียะจะใดจะขึ้นได้เจ้า มันสูงแต๊นะนี่เจ้า ผ่อลอ มีตี้อยู่ จะขึ้นไปกินเก๊าไม้แล้วเจ้า ผัวบ่หื้ออยู่บ้าน ผัวบอกว่าปลาห่ามันเหม็น ไป ไป ไปไหนก็ไปอี้ น้องก็จ๋ำเป๋นออกมานอกบ้าน มีตี้นั่งกิ๋นเจ้า ขึ้นไปกิ๋นบนเก๊าไม้ปู้นนะ ป้าเข้าใจ๋แล้ว จะเยียะจะใด จะเยียะจะใดจะขึ้นได้กำนี่ มันสูงแต๊นะเจ้า มันมีตี้เหยียบ เยียะจะใดจะขึ้นได้ น้องละมาตุ๊กอกตุ๊กใจ๋แต๊ว่า จะขึ้นแล้วนะเจ้า เยียะจะใด กิ๋นข้าวในบ้านบ่ได้ ผัวไล่หนี โอ้ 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 ขึ้นได้นะเจ้า เยียะก็ บ่ห้ามกั๋นเลยกา ผัวยังบ่ดีแต๊บ่ดีว่า ไล่เมียนี่กา ต้องขึ้นมากิ๋นบนเก๊าไม้นี่ก็ ไปไหนก็ขาดบ่ได้หรอกเจ้า หวดกับกองข้าวนี่ มันล่ะ เลิศแต๊นะเจ้า กิ๋นตวยกั๋นก็เจ้า มา มากิ๋นข้างบนเนี่ย บ่มีตี้อยู่ ลุยเลยเจ้า ลุยเลยกำนี้ จะเยียะจะใด จะเยียะจะใดดี มีตี้อยู่ น้ำก็เอามาตวยนะเจ้า ขาดน้ำกับข้าวเหนียวบ่ได้นะเจ้า ขาดบ่ได้แต๊ เยียะจะใดจะนั่งจะใด ก็เอาถาดมาตวยนะเจ้า เลิศก็เจ้า เอาถาดมาตวย นอกจากบ่มีตี้วางนะเจ้ากำนี่ จะเอาวางหวดเอาเนาะเจ้าเนาะ หั้นก็เจ้า มีน้ำตวยนะเจ้า น้ำก็เอาห้อยเนี่ยเจ้า ห้อยเนี่ย นี่ห้อยนี่เลยเนาะ หั้นก็ ตี้ยากนะเจ้า ผัวไล่ หั้นก็ จะเยียะจะใด เอาวางนี่เนาะเจ้าเนาะ หวดใจ๊ประโยชน์ได้นะนี่ เจี้ยก็ มีไก่ตวย โอ้โห มีไก่ตวยนะ กินข้าวด้วยกัน ถ้าเปิ้นตกเก๊าไม้นะ ฮับจะเดี๋ยว นกด่าละ นกจะมากินต้น ไก่อบ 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 นั่งดีๆ ก่อน มันจะตก กินด้วยกันเจ้า ลำแต๊ ผัวบ่ดีแต๊บ่ดีว่ะ โอ้ กินลืมเปิดกล้อง กินบ่จะเสี้ยงนะ ลืมเปิดกล้อง ไก่อบ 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 นั่งดีๆ ก่อน เราจะตก ลืมเปิดกล้อง ผัวไล่หนี อบไก่ลำขนาด จะหื้อเปิ้นกินตวย เปิ้นไล่น้องหนีน่ะ น้องมีตี้อยู่น่ะ น้องขึ้นมากินบนเก๊าไม้เนี่ย บ่ดีแต๊บ่ดีว่ะผัวนี่ กินข้าวไปจะอิ่มแล้วนะ ลืมเปิดกล้องนี่ เลิศ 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 มา ท่านั้นเป็นจะได้ฟัง มองหันทีกะ บนเก๊าไม้นะนี่นะ ถ้าตกนะ ฮับจะเด้อ นะ เลิศ ลำลำลำ มองหันหน้าคนงามชัดกว่าเจ้า ดอยเต่าบ้านเฮากันดารหมู่เฮาจากบ้านมาหางานทำ ทำงานกะวีวีวีถ้าบุญเรามีคงจะได้เจอกัน <laughs> ไก่ เหมาะ เลิศ เข้าก็เข้า หัวตนะ เจ๊ มองหันกับเจ้าก็ ลำลำ ไปไหนกับคาดหวดบ่จะได้เจ้า ผัวไล่หนีก็เอาหวดมาตัวกองข้าวมาตัว เลิกเหมาะ ลำลำลำ น้ำจ้ะ ขอกินน้ำกัน วางได้ก็กันวางได้กาก็ เลิศเหมาะ แมงตอนักขนาดเลยนะ ตอมันมาขึ้นบ้านนะเจ้ามาสร้างหังในบ้านนะ เลิศ เลิศเลิศเลิศ ล้ำขนาด มองหันชัดก่อเจ้า จ๋ำเป๊ะนะเจ้าเนาะ จะตก ก็ กระดาษทิชชู่ก็มี